สวัสดีค่ะหนูเป็นใบโยหน้าใสโอเวอร์นะคะ ก็วันนี้จะมาบอกต่อในเรื่องของ Promotion เพราะว่าตอนนี้มีลูกค้าหลายคนเลย ที่บอกว่าอยากได้ Promotion จากทางไบโยแล้วนะคะ โอเค ตอนนี้ซัมเมอร์นี้นะคะ เราก็จะมี แจกแถมนี่เลย เรียกว่าทั้งลดและพิเศษนะคะ เอาใจลูกค้าที่จะไป ท้าแดดเลย <laughs> เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะสำหรับในส่วน Promotion Promotion เซต อืมอันดับแรกค่ะเซต S เซตทดลองนะคะ แถมฟรีสำหรับในส่วนของสบู่ มูลค่า สองร้อยห้าสิบเก้า บาทนะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนของเซตสองเดือนเซต L นะคะ เราแถมให้ฟรีสำหรับในส่วนของเอ่อ ไบโยขนาด สิบสองมิลลิลิตร นะคะ มูลค่าสูงถึง หกเก้าเก้า นะคะ ฟรี เลือกได้เลย และยังมีในส่วนของตัวเซตจัมโบ้สำหรับเซตจัมโบ้เนี่ยเราแถมเป็นไบโยขนาด ยี่สิบมิลลิลิตร ให้ฟรีด้วยนะคะ ก็ตรงนี้เรียกได้ว่าลองเลือกตาม เรียกได้ว่าตามความชอบแล้วกันเนาะว่าพกเล็กพกสิ่งพกของใหญ่หรือว่ายังไงแล้วแต่เลย และนอกจากนี้สำหรับตัวแยกตัวแยกก็คือตอนนี้ซื้อสองแถมหนึ่งนี่เลิศมากนะคะ ตอนนี้ซื้อสองแถมหนึ่งเรียกได้ว่า นานๆอ่ะเพราะตอนนี้ไม่ค่อยมี Promotion ขายและที่สำคัญตอนนี้สินค้าของชูวี่มาแล้วนะ
ดี
หลังจากว่าขาดขายดีมากสวยนะคะ
หุ่น
เพราะว่ากินแล้วหอมผิวสวยนะคะ และที่สำคัญค่ะ ว่าไม่โทรมด้วยและที่สำคัญปลอดภัยไม่ต้องไม่ต้องพึ่งยาด้วยเนาะเอาเป็นว่าไปแล้ววันนี้ ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขมากสำหรับวันสงกรานต์นะคะ ยังไงขอให้เที่ยวให้สนุกแล้วก็เที่ยวเผื่อด้วยหนุ่มเบียร์ก็คงอยู่ที่นี่ที่ <laughs> ทำงานนะคะ ไปแล้วบ๊ายบายค่ะ